สวัสดีครับผม พามาเบิ่งงานงัวพันธุ์งามครับผม อายุนี้ก็มาแล้วเนี่ย ฮะ ท่านได้ครบปีนะครับผมตัวนี้ครับผม วันที่ยี่สิบเอ็ดครบปีพอดีครับผม นี่ครับ
นี่ครับ
มาเลย แล้ว อุ้ย <laughs> มึนขนาด นี่ มาครับผม อุ้ยขี่พร้อมขี่แตกอีกต่างหาก เออ เห็นบ่ครับผม วันที่ยี่สิบเอ็ดก็ครบปีนะครับตัวนี้ครับผม พามาเบิ่งพันธุ์งามๆนะครับผม นี่เห็นบ่ น้อง อ้วนเนี่ยกับไอ้คือ เพื่อบนเอ็นซอย ยุ่งกัดหรือยังกัดนะครับผมบนแน่ใจ ครับเห็นบ่ งามบ่พี่น้องครับผม โอ้ย พี่น้อง สุดยอดครับผม โอ้ งามครับผม อันนี้เป็นพันธุ์ผสมอย่างสักอย่างนะผมบ่ฮู้คือกันว่าพันธุ์อย่างนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับผม นี่ครับ อืม งามมากครับพี่น้องครับผม เออ โหสุดยอดครับ ทีนี้มียังกันมันสักอย่างนั่นแหละผมไม่แน่ใจเนาะ <laughs> นี่ครับครับ เห็นบ่ ให้เบิ่งงานงามงามนะครับผมเนาะ พันธุ์งามนะครับผม ปริงเทปืน โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม ครับ สวัสดีครับ